เคยสงสัยไหมครับทำไมเครื่องกรองน้ำต้องมีไส้กรองตั้ง 5 ขั้นตอน เพื่อให้น้ำสะอาด แต่ละชั้นจะต้องทำหน้าที่อะไร ลองมาดูกันครับ น้ำที่เราดื่มก่อนกรองจะมาทั้งเชื้อโรคตะกอนกลิ่นคลอรีน ซึ่งไส้กรองแต่ละตัวนั้นจะทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน โดยขั้นตอนที่ 1 ไส้กรองหยาบ PP เป็นเหมือนตะข่ายชั้นแรกที่ดักจับสิ่งสกปรกชิ้นใหญ่ไม่ให้ไหลเข้าไป พอน้ำไหลมาถึงคาร์บอนบล็อก ก็จะเจอกับฟองน้ำดูดซับให้น้ำใสสะอาด และไม่มีกลิ่น ขั้นตอนที่ 3 ไส้กรองเรซินเมื่อไหลผ่านจะลดความกระด้างทำให้น้ำอ่อนขึ้นดื่มง่าย จากนั้นน้ำจะต้องมาผ่านไส้กรองที่เปรียบเสมือนด่านสุดท้ายที่คัดกรองน้ำให้สะอาดบริสุทธิ์ซึ่งมี 2 ระบบด้วยกัน 1. UF สะอาดแต่คงแร่ธาตุ 2. RO สะอาดบริสุทธิ์ สุดท้ายเชฟปรุงรสอย่าง Post Carbon จะปรับรสชาติน้ำดื่มให้คุณอร่อย ดื่มง่าย ถ้าใครอยากได้น้ำดื่มแบบนุ่มละมุนลิ้น คอมเมนต์จัดเซตเดี๋ยวแอดมินจัดเซตเครื่องกรองให้ดูในคลิปหน้า